ค่ะก็มาพูดถึงโปรเจกต์พิเศษดีกว่านะคะ
ครับผม ก็เรียกได้ว่านะครับครั้งนี้เนี่ยเป็นโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่เลยนะครับของ True Fantasia ของเรานั่นเองครับซึ่งก็มีการรวบรวมเอานะครับโอ้โหศิลปินถึง
ค่ะ
12 คนด้วยกันนะครับมาจับคู่กันแล้วก็ออกเพลงมาถึง
ค่ะ
6 เพลงด้วยกันนะครับก็จะเป็นเพลงแนวซึ้งๆนะครับอบอุ่นนะครับไอรักต่างๆเนี่ยให้เข้ากับช่วงหน้าหนาวช่วงนี้ด้วยแหละครับ
ใช่แล้วนะคะกับ Hello Stranger นั่นเองนะคะแล้วก็มีหนึ่งเพลงค่ะเพลงนี้โอ้โหเพราะมากๆเลย
ครับผม
ถ่ายทอดออกมาดีมาก
ชอบมากชอบมาก
ใช่แล้วนะคะกับน้องต้นนั่นเองนะคะก็มา
<laughs> ครับ
featuring กันกับกิต The Voice ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นอาจารย์กิตเลยนะครับโอ้โหเสียงเขาทรงพลังทั้งคู่มา featuring กันมาชนกันเนี่ยจะอลังการขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ
ใช่ ใช่
ลืมตาพร้อมแสงวันใหม่แต่ภายในใจกลับมืดลง ขอบฟ้างดงามเท่าไรไม่เคยสักคราวที่เข้าใจมันดวงดาวพรางพราวบนฟ้าแต่ฉันรำร้องเดียวดายอ่อนล้าความปวดร้าวที่ฉันต้องทนอยู่ก็ไม่รู้ว่านานแค่ไหนกว่าที่ใจดวงนี้จะมีสุขอย่างใครเหตุใดทำไมฉันต้องเจอปัญหามากมายต้องสัมผัสต้องร้องไห้อีกสักเท่าไร สิ่งนั้นจะหายไป ชีวิตที่มีที่เป็นอยู่ไม่รู้ว่าจะอดทนได้ไหมฉันคงต้องอยู่อย่างทรมานใช่ไหม
ชีวิตต้องเดินต่อตะวันยังทอแสงให้เธอ ขอบฟ้าที่งดงามรอเธอเดินไปพร้อมกันหากปัญหาที่มีที่เป็นอยู่ได้ทำร้ายเธอจนอ่อนแอ อยากให้เธอรู้ข้อความที่ส่งไป ว่าปัญหามากมายที่ต้องเจอมีผู้คนมากมายที่สัมผัสเขายังผ่านข้ามมันไป ไม่ว่าจะปวดแค่ไหน เปลี่ยนปัญหาที่เธอได้ถือไว้ให้เป็นพลังให้เธอเดินต่อไป แค่เชื่อทุกสิ่งยังคงงดงามเหมือนเคย ว่าปัญหามากมายที่ต้องเจอมีผู้คนมากมายที่สัมผัสเขายังผ่านข้ามมันไป ไม่ว่าจะปวดแค่ไหน เปลี่ยนปัญหาที่เธอได้ถือไว้ให้เป็นพลังให้เธอเดินต่อไป แค่เชื่อทุกสิ่งยังคงงดงามเหมือนเคย เขายังผ่านข้ามมันไป ไม่ว่าจะปวดแค่ไหน เปลี่ยนปัญหาที่เธอได้ถือไว้ให้เป็นพลังให้เธอเดินต่อไป แค่เชื่อทุกสิ่งยังคงงดงามเหมือนเคย
โอ้โห นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงนะคะ ข้อความจากคนแปลกหน้านั่นเองนะคะบางทีคนที่แบบชีวิตกำลังหดหู่อยู่
ใช่แล้ว
ต้องการกำลังใจจากใครสักคนมีอยู่ๆก็มีข้อความขึ้นมาจากใครก็ไม่รู้
ครับ ครับ
ก็อาจจะทำให้ชีวิตคนคนนั้นเนี่ยดีขึ้นก็ได้
เขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงด้วย
ใช่ อุ้ยน้ำตาจะไหล เมื่อกี้ดูแล้วแบบ โอ้โห
โอ้โหแสบตาไฟเข้าตาใช่ไหมครับ
ใช่จ้องนานไปหน่อย เอ้ย เพลงเขาดีจริงๆ
ครับผมแต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีเรื่องราวของเพลงไหนมาฝากกันอีกนะครับต้องติดตามกันด้วยนะครับ
ค่ะ ถูกต้องแล้วนะคะและที่สำคัญที่สุดค่ะ คุณผู้ชมคนไหนนะคะที่อยากจะร่วมกับเรานะคะลุ้นรับ gift voucher มูลค่า 1,000 บาทจากซาโลล่านั่นเองนะคะก็อย่าลืมแล้วกันวันละ 1 ใบนะคะระหว่างวันนี้แหละจนถึงวันที่ 31 ตุลาคมนี้นะคะ SMS มาเลย 4827878 แล้วก็บอกมานะคะว่าคุณผู้ชมเนี่ยชอบข่าวไหนในรายการของเราเนี่ยมากที่สุดค่ะ
ครับผมและพิเศษสุดๆเลยนะครับสำหรับผู้ชมรายการของเรานะครับสามารถใช้โค้ด TrueV20 นะครับเพื่อรับส่วนลด 20% เมื่อซื้อสินค้านะครับทาง Zalora ด้วยนะครับ
ใช่แล้วนะคะ แล้วก็รวมไปถึงชุดพิธีกรของเราด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะกับซาโลล่าค่ะ
โอเคนะครับผมวันนี้เนี่ยเรียกว่าหมดเวลาแล้วนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากจะติดตามพวกเรานะครับ
ค่ะ
True Visions Anywhere นะครับสามารถดูย้อนหลังได้ด้วยนะครับรวมถึงทาง YouTube ครับ True Inside Channel ครับ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมติชมเราได้นะคะ อีเมล Facebook แล้วก็รวมไปถึง Instagram ด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ